คนมีบุญจะไม่เลื่อนผ่านคลิปนี้นะคะ เพราะอะไร เดี๋ยวเราใช้ไพ่นะคะพรหมชาติสำรับนี้ในการเปิดดวงชะตาให้กับทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะบ่งบอกว่านะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ดึงดูดนะผู้ที่มีบุญมีวาสนานะอยู่ในกระแสแห่งบุญเท่านั้นที่จะถูกดึงดูดเข้ามา และคุณนะคะก็จะต้องตาต้องใจคลิปนี้จนคุณนะคะไม่สามารถที่จะเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้ แม่หมอถึงบอกคุณว่านะคะคุณมีบุญเท่านั้นถึงจะนะคะได้พบเจอคลิปนี้นะพลังงานวันนี้เป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง monna tarot นะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณนะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ จงช่วยนำทางนะคะในการเปิดไพ่ทำนายดวงให้กับทุกท่านด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูพลังงานของคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคุณนะตอนนี้เวลานี้นะคะเป็นอย่างไร ถ้าพลังงานตรงเดี๋ยวเรานะคะมาดูกันต่อ พลังงานของคุณนะตอนนี้นะคะ จะเป็นคนที่กำลังจะได้งานใหญ่ค่ะงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่งานชิ้นโตอาจารย์นะคะได้งานใหญ่ระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะจะเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีผู้คนชื่นชมและชื่นชอบเป็นอย่างมากพลังงานของไพ่ราชานะคะบ่งบอกว่าคุณจะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่หรือตัวตนของคุณเองนั่นแหละค่ะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีผู้คนมากมายนะคะรักและเคารพคุณด้วยค่ะคุณจะมีงานใหญ่นะคะมีงานยักษ์มีงานที่จะทำให้คุณมีเกียรติยศมีชื่อเสียงจนผู้คนนะจะต้องเนี่ย ยอมรับในความสำเร็จของคุณ จะมีผู้คนมากมายนะคะเข้ามาสนับสนุน นะคะซื้อขายสินค้าของคุณก็ได้ถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรืองานที่อะไรที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะคะจะเป็นงานที่สร้างชื่อเสียงที่สำคัญให้กับคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยคุณนะคะช่วงนี้เวลานี้พลังงานของคุณเป็นดวงนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูด้วยนะและตัวคุณเองนะคะดวงชะตาของคุณอีก อย่างหนึ่งตัวอีกมุมหนึ่งคุณก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีผู้คนมากมายนะคะเคารพรักแล้วก็นับถือเช่นกัน บ่งบอกว่านะคะตัวตนของคุณเป็นคนที่มีบุญภาวาสนาสูงมากๆเป็นคนที่มีบุญบารมีสูง จะอยู่ในจุดที่แบบว่าเห็นไหม จุดที่แบบว่าผู้คนให้เกียรติอะนะยกย่องเชิดชูเทิดทูนนะแล้วก็ จะเป็นคนที่ออกคำสั่งกับผู้คนได้ด้วยนะคะเป็นพลังงานของคนที่เป็นใหญ่เป็นโตค่ะ นี่คือดวงชะตาของคุณนะถ้าพร้อมรับเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปไพ่ใบต่อไปนะคะนักคราชนะคะโอ้โหไพ่ใบนี้สวยงามมากๆอาจจะเป็นนะคะพลังงานขององค์ปู่พญานาค สำหรับคนที่เป็นนะคะลูกหลานขององค์ปู่พญานาค ท่านอยากจะบอกคุณว่านะคะ คุณเป็นคนที่มีความกล้าหาญมากๆนะคะ เหมือนองค์ปู่มีความกล้าหาญเป็นคน อารมณ์สุนทรี เข้ากับคนได้ง่ายนะคะ มักจะเป็นผู้นำคนค่ะ พลังงานของคุณมักเป็นผู้นำของคน แล้วก็อยู่ในจุดที่โดดเด่นอยู่เสมอ จะมีคนมากมายอยากเข้าหาอยากชิดใกล้คุณมากๆ บางครั้งนะคะคุณอาจจะดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้ด้วยซ้ำเพราะพลังงานของคุณเป็นคนที่เข้าถึงง่ายนะคะเข้าอกเข้าใจผู้คนและสนิทสนมกับผู้คนได้ง่ายด้วยนะเป็นพลังงานของคนที่มีจิตใจดีนะคะมีอารมณ์ดี แต่ก็ บางครั้งคนเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ ด้วยกิริยาบถของคุณด้วยนะคะ หรือหลายๆคนนะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ถ้าเป็นคนโสดเจ้าชู้ก็ไม่ผิดนะ แต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วให้ระวังตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เสน่ห์แรงนะคะเสน่ห์ของคุณแรงมากๆ บวกกับเป็นคนกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือทำมีลักษณะของความเป็นผู้นำเป็นอย่างมาก จึงทำให้คุณนั้นนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ไปอยู่ตรงไหนนะคะ ก็จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ จะมีผู้คนจับจุดจับจ้องจ้องมองคุณนะคะให้ความสนใจ นะคะถ้าเป็นคนโสดนี่ระวังนะคะหัวกระไดบ้านไม่แห้งเชียนะคะ ถ้าเป็นคนมีคู่แล้วให้ระวังนิดนึงนะคะ อาจจะมีคนอยากเข้าหาคุณ พลังงานของนะคะสัมมโนค่ะ เป็นคนที่มีความสงบร่มเย็นค่ะ เป็นคนที่มีกิริยามารยาทที่ดีมากๆ พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่ผู้คนให้เกียรตินะ เป็นคนที่เป็นผู้นำเป็นหัวหน้า เป็นคนที่มีอำนาจ แต่อีกพลังงานหนึ่งของคุณนะคุณก็ไม่หลงกับอำนาจวาสนา ไม่หลงกับตำแหน่ง มีความละเอียดอ่อนนะคะ มีความอ่อนโยน มีความเรียบร้อยนะเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ดี และเป็นพลังงานของคนที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ ทุกครั้งที่มีคนเข้าหาคุณเข้าใกล้ชิดใกล้คุณ จะรู้สึกถึงความสงบร่มเย็นนะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวตนของคุณนั้นมีเสน่ห์แห่งพลังดึงดูด ให้ผู้คนอยากเข้าหาเข้าใกล้นะ ถ้าคุณทำกิจการการค้าขายอยู่ ก็อาจจะมีคนมากมายนะคะที่อยากจะสนับสนุนเป็นลูกค้าของคุณนะช่วงนี้อาจจะมีลูกค้า VIP เยอะหน่อยนะธุรกิจดีงานดีเงินดีมากๆเพราะพลังงานนะคะของคุณน่ะเป็นคนที่ มีความร่มเย็นเป็นสุข เป็นคนที่แบ่งปันนะคะความสุขให้กับผู้คน ลักษณะนิสัยเป็นคนเรียบร้อยนะกิริยามารยาทก็เป็นคนที่เรียบร้อยมากๆ ถึงแม้ว่าคุณนะคะจะเป็นที่เคารพรักเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม แต่คุณเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างไม่ถือยศไม่ถือย่างนะคะไม่ถือตน เป็นคนที่ให้ความเสมอภาคนะคะแก่บริวาร มีจิตเมตตาให้กับคนที่มีนะ ฐานะด้อยกว่านะคะ ไม่ยกตนข่มท่าน เป็นคนไม่โอ้อวดนะคะพลังงานเช่นนี้ดีมากๆเลย พลังงานไพ่ใบต่อไปอัตตะค่ะ เป็นคนที่มีของดีของเก่าของเดิมติดตัวมานะคะตั้งแต่อดีตชาติอาจจะหมายถึงความสามารถพรสวรรค์องค์ความรู้บางสิ่งบางอย่างก็ได้ค่ะ คุณค่อนข้างที่จะนะคะดึงสิ่งนั้นออกมาได้ บางคนนะคะเขาบอกว่าคุณอะเป็นคนที่ศึกษาเรียนรู้อะไรแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วมากๆเลยนะคะ เหมือนสิ่งนั้นอะคุณทำมานานมากๆจนเป็นมืออาชีพทั้งที่สิ่งนั้นคุณเพิ่งเริ่มที่จะลงมือทำ เพราะว่าตัวตนของคุณนะคะเป็นคนที่ มีของดีของเก่าติดตัวมา เมื่อคุณเอามาลงมือทำมันจะประสบผลสำเร็จงานใหญ่ของคุณโปรเจกต์ใหญ่นะคะของคุณบางคนอาจจะไปขอพรจากองค์ปู่พญานาคเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้งานนี้อาจจะเป็นงานใหญ่มากๆคุณอาจจะ กลัวนะคะว่าคุณจะทำโปรเจกต์นี้สำเร็จไหมคุณจะนะคะได้รับโปรเจกต์นี้หรือไม่ คุณได้รับโปรเจกต์นี้อย่างแน่นอนและคุณนะคะก็จะทำโปรเจกต์นี้สำเร็จอย่างแน่นอน เพราะสิ่งนี้นะ ต้องเป็นคุณเท่านั้น คุณมีบางอย่างที่มีความพิเศษมากกว่าผู้คนค่ะที่จะทำให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่คนอื่นอ่ะไม่สามารถทำได้แต่เป็นเพียงคุณเท่านั้นที่จะทำสิ่งนี้สำเร็จ เพราะสิ่งนี้นะเกิดมาเพื่อคุณหรือคุณเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ อาจจะเป็นนะคะความสามารถในเรื่องการทำงานบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นอาชีพที่คุณกำลังทำอยู่แล้วคุณรู้สึกนะถนัดมากๆงานอาชีพงานฝีมือหัตถกรรมบางสิ่งบางอย่างที่คุณนะคะรู้สึกว่าไปจับงานนั้นแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้โหคุณทำได้แล้วคุณเข้าใจ บางคนนะคะอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับศิลปะการดนตรีอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ พลังงานของคนที่มีพรสวรรค์ติดตัวค่ะมีของเก่าของเดิมของดีติดตัวมาบางคนมีพรสวรรค์เกี่ยวกับการขับร้องร้องเพลงบางคนมีพรสวรรค์ของการดีไซน์การออกแบบบางคนมีพรสวรรค์เกี่ยวกับการตัดเย็บนะคะการทำขนมการทำเครื่องหอม บางคนมีพรสวรรค์เกี่ยวกับการนวดนะคะไปเรียนแป๊บเดียวได้เลยนะคะเหมือนว่าสิ่งนี้เราเคยทำมานานมากๆแล้ว เพราะตัวตนของคุณเห็นไหมคะมันจะมีนักรบโบราณอยู่ เวลาที่คุณทำสมาธิคุณจะเชื่อมต่อนะคะกับองค์ความรู้ภายในของคุณนะคะคุณอาจจะเรียกเขาคนนั้นว่าสิ่งนั้นว่า higher self นะคะหรือผู้นำทางด้านจิตวิญญาณของคุณ หรือเป็นเทวดาประจำตัวของคุณก็ได้นะคะหรือจิตภายในจิตเก่าแก่ของคุณคือ higher self นั่นแหละ คุณกำลังเชื่อมต่อได้นะคะแล้วคุณกำลังจะถูกนำทางให้คุณได้ดึงศักยภาพองค์ความรู้ความสามารถบางสิ่งบางอย่าง ที่สิ่งนี้นะคะจะมาทำให้ชีวิตของคุณมีความเจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จจนเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้รับการยกย่องจากนะคะผู้คนมากมาย การเชื่อมต่อหรือการนะคะทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นแม่หมอก็พูดเสมอเนาะการเปิดองค์ความรู้ก็เท่ากับนะการเปิด third eye ก็คือการทำสมาธิค่ะการทำสมาธินะคะทำความสะอาดจักระต่างๆนะคะโดยเฉพาะจักระที่6เป็นจักระนะคะ ตาที่3เมื่อจักระนี้เปิดขึ้นมานะคะบ่งบอกว่าตัวตนของคุณนั้นนะคะ จะพบองค์ความรู้พบความสามารถที่ติดตัวคุณมานะคุณจะไม่รู้ใครก่อนหรอกคุณจะรู้ตัวคุณก่อนนั่นเองนะคะ บางท่านอาจจะนะคะพบสิ่งนี้แล้วบางท่านกำลังหาอยู่นะคนที่กำลังหาอยู่คุณกำลังจะเจอและคุณกำลังจะแน่ใจนะว่าสิ่งนี้แหละคุณมาถูกทางแล้วสำหรับคนที่หาเจอแล้วคุณกำลังจะเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องทิศทางที่ทำให้คุณมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะคะทั้งการงานและการเงินเป็นที่ยอมรับของผู้คนนะเป็นคนที่ผู้คนต้องกล่าวถึงต้องพูดถึงอย่างแน่นอนค่ะ เป็นพลังงานของคนที่มีบุญนะคะบุญวาสนาบารมีติดตัวมา แม่หมอมองว่าคลิปนี้นะคะเป็นคนที่มีบุญจริงๆอ่ะนะเป็นคนที่มีบุญสูงมีบารมีสูง ถึงถูกดึงดูดให้มาเจอคลิปนี้นะคะ และเป็นคนที่ดูคลิปนี้จบเลยนะคุณจะรับพลังงานนี้อย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่ใบต่อไปนะคะอยากจะบอกอะไรคุณเป็นพลังงานของปีขานค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดปีขานได้นะพลังงานของขานนะคะบ่งบอกว่าตัวตนของคุณนั้นเป็นคนที่มีความกล้าหาญหนักมากเลยนะคะ เป็นคนที่แบบว่า สู้อะนะสู้ต่อปัญหาอุปสรรคอยู่ทับหน้า อยู่แนวหน้านะคะเป็นคนที่ เป็นหัวหน้าองค์กร เป็นเจ้านาย เป็นคนที่มีสิทธิ์ในเรื่องของการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานธุรกิจการงานหรือใดๆก็ตามคุณนะคะเกิดมาเพื่อเป็นจ่าฝูง คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ พลังงานของคุณนะคะจะทำให้ผู้คนนะคะเกรงกลัวเกรงใจเพราะคุณนั้นเป็นคนที่มีความนะน่าเกรงขามมากๆเลยมีเสน่ห์แล้วนะคะยังมีความน่าเกรงขามด้วยนะมีสง่าราศีมากๆเป็นคนที่ชำนาญในเรื่องของศาสตร์ต่างๆสรรพศาสตร์ต่างๆที่คุณนะคะศึกษาอยู่ไม่ว่าคุณจะศึกษาศาสตร์อะไรหรือศึกษาอะไรตอนนี้เวลานี้แม่หมอจะบอกเลยว่าคุณจะเข้าใจในศาสตร์นั้นอย่างถ่องแท้แล้วก็จะเป็นคนที่ศึกษาสิ่งนั้นได้อย่างรวดเร็วเพราะแม่หมอบอกเสมอนะเพิ่งอ่านไพ่ไปเมื่อกี้จบเนาะเพราะคุณมีของเก่าของดีติดตัวมาเมื่อคุณเป็นคนที่ศึกษาอะไรคุณจะศึกษาได้เร็วมีความเฉียบแหลมมีความเฉียบคมและเป็นคนที่ฉลาดมากๆมีความดุเหมือนกันนะเวลาคุณดุคุณก็ดูมีความน่ากลัวถึงจะเป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวานนะดูเหมือนคนอ่อนไหวแต่จริงๆแล้วนะก็เป็นคนที่ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาเอาเปรียบได้ง่ายๆเช่นกันนะเป็นพลังงานของคนที่เป็นผู้นำค่ะเป็นคนที่มีความกล้าหาญเป็นคนที่มีความอาถรรพ์มากๆและพลังงานไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ดวงแข็งแล้วก็ดวงแรงมากๆเลยนะคะดวงของคุณนี้นะคะ ยากละที่จะมีคนมาต่อกรกับคุณถ้าใครนะคะมาเป็นศัตรูหรือเป็นคู่แข่งกับคุณนี้ยากมากๆเลยนะเสือตัวนี้จะไม่ยอมใครทั้งสิ้นนะคะเป็นอีกหนึ่งปีนักษัตรนะที่มีดวงแข็งมากๆ ไม่มีใครมาต่อกรกับคุณได้ นอกจากว่าคุณนั่นแหละจะเป็นคนที่ยอมนะยอมถอยให้เองห้ามคุณนะเหมือนพลังงานของคุณเป็นคนที่เล่นเป็นคนใจดีนะ แต่ถ้ามีใครเข้ามาลุกล้ำหรือทำผิดใจหรือทำอะไรที่ไม่ดีอ่ะ คุณเวลาคุณโหดเวลาคุณดุคุณดูน่ากลัวมากๆนะเป็นคนที่มีพลังงานที่มันดุดันซ่อนอยู่อ่ะภายนอกนะคะที่แสดงออกมาเป็นคนสดใสอ่อนโยนอ่อนน้อมนะคะเป็นคนที่ให้เกียรติผู้คนทั้งที่ตัวเองมีอำนาจนะมีวาสนาอยู่ในจุดที่สูงก็ไม่เคยพูดโอ้อวดแต่เมื่อใดที่ถูกหมิ่นประมาทหรือถูกล้ำเส้นคุณเองนะคะก็ดึงพลังงานของนะคะเสือภายในออกมาทำให้ผู้คนนะคะรู้สึกเกรงกลัวนะมีความน่ากลัวมีความดุนะคะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมีความกล้าหาญมากๆศึกษาอะไรศึกษาได้เร็วนะคะมีพรสวรรค์ สมองดีสติปัญญาก็ดีด้วยนะคะและนะคะเป็นพลังงานของคนที่ฝึกสมาธิอยู่ตลอดจะนำพาให้ดวงชะตาของคุณนั้นนะคะไปสู่ดวงของผู้ที่มีบารมีเป็นผู้ที่จะมีชื่อเสียง นะคะทำสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จนั่นแหละและจะมีความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตเป็นอย่างมากด้วยนะคะเป็นพลังงานของคนที่ใช้นะในเรื่องของ บุญกุศลนะศีลธรรมในการนำทางชีวิตของคุณจะไม่มีวันไขว้เขวอย่างแน่นอนพลังงานไพ่ร่วงหล่นออกมานะคะเป็นพลังงานของมหาสิทธิโชคค่ะ คุณนะคะจะเป็นคนที่สำเร็จในเรื่องงานเรื่องใหญ่มากๆเพราะขึ้นกับพลังงานของราชาโชคนะคะงานสำคัญ นะคะคุณกำลังจะได้ทำงานสำคัญงานใหญ่หรือเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะได้ทำบุญได้สร้างบุญใหญ่ค่ะ คุณจะมีงานใหญ่ที่ประสบความสำเร็จที่เป็นที่พูดถึงและมีผู้คนยินดีนะเป็นนักเรียนเป็นน้องๆนักเรียนนะมีโอกาสนะคะที่จะได้เป็นคนที่ จบการศึกษาได้เป็นเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง คนที่กำลังตกงานคุณกำลังจะได้งานนะคะที่บริษัทใหญ่โตหรือนะคะ องค์กรที่ใหญ่โตคนที่นะคะทำงานอยู่แล้วนะมีโอกาสนะคะคนที่ทำงานเป็นลูกน้องในรัฐวิสาหกิจต่างๆและคนที่เป็นข้าราชการมีโอกาสมากมายที่คุณจะถูกนะเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่และได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่จะมีผู้คนยินดีนะคะแล้วก็สนับสนุนถ้ามีการโหวตในการเรื่องยกมือให้นะคะเรื่องการโหวตอย่างเงี้ยคุณจะเป็นคนที่ชนะโหวตมากๆเพราะเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนสำหรับคนนะคะที่เป็นเจ้าของกิจการของตนนะคะคุณจะเป็นกิจการที่ใหญ่มากๆเลยนะนะคะจะเป็นกิจการที่ผู้คนรู้จักค่ะ จะมีผู้คนมากมายให้การสนับสนุนซื้อขายนะเป็นที่พูดถึงในกิจการการงานของคุณธุรกิจของคุณนะเมื่อนึกถึงนะสินค้านี้อยากซื้อสินค้านี้ต้องนึกถึงนะคะ คุณเท่านั้นเลยนะคะจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงบางคนได้หลายคนนะจะมีชื่อเสียงมากๆทั้งในเรื่องของธุรกิจการงานในวงสังคมมีหน้ามีตามีผู้คนเชิดชูและพูดถึงค่ะ ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างยิ่งใหญ่นะคะไม่ค้านต่อสายตาผู้ใดทั้งสิ้น เป็นพลังงานบารมีคนที่มีบุญคนที่สร้างบุญใหญ่คนที่ทำบุญมาเยอะมากๆนะคะอยู่ในพลังงานแห่งจิตที่บริสุทธิ์ ข่าวดีแบบใหญ่ๆโตๆความสำเร็จแบบชิ้นใหญ่ชิ้นโตกำลังจะถาโถมเข้าดวงชะตาคุณละกำลังจะปะทะดวงชะตาของคุณอย่างรุนแรงทำให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จแบบมีความสุขอะนะคะประสบความสำเร็จด้วยความสามารถและความพยายามที่แท้จริงของคุณด้วยนะ หรือเป็นพลังงานของคนนะคะที่จะมีชื่อเสียงอย่างมากในโลกสื่อโซเชียลแล้วก็ออนไลน์อย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องสื่อโซเชียลออนไลน์นะคุณก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก เหมือนพลังงานของคุณนะตอนนี้เวลานี้ถ้าคุณนะลงมือทำอะไรอยู่สิ่งนั้นนะย่อมประสบความสำเร็จเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนับถือเป็นคนที่มีผู้คนมากมายนะคะนับหน้าถือตาพลังงานของเสน่ห์เมตตามหานิยมก็รุนแรงด้วยนะคะพลังงานของมหาสิทธิโชคเนี้ยบ่งบอกว่าคุณนะคะจะสำเร็จในงานใหญ่เรื่องใหญ่นะจะเป็นคนที่ทำเรื่องใหญ่จนมีชื่อเสียงไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนค่ะทำงานใหญ่ได้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็จะเป็นงานนะเป็นพิธีมงคลบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะมีนะคะการทำบุญใหญ่ที่แม่หมอบอกหรือกำลังจะมีงานมงคลใหญ่อาจจะเป็นงานฉลองเกี่ยวกับเรื่องการเปิดกิจการค้าขายเปิดธุรกิจการงานของคุณก็ได้นะคะสิ่งนี้จะดีมากๆเลยนะจะมีพลังงานของคนที่นะคะมีโอกาสมีงานมงคลเกี่ยวกับการขึ้นบ้านใหม่นะคะการได้สร้างบ้านขึ้นบ้านใหม่มีผู้คนมากมายมายินดีกับคุณนะคะจะมีลาภผลเข้ามาหาคุณอย่างมหาศาลมากๆดังนะคะชื่อไพ่มหาสิทธิโชคอย่างแน่นอนนะและพลังงานไพ่ใบต่อไปของคุณคืออะไรนะคะเป็นพลังงานของชวดค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดปีชวดก็ได้นะเป็นพลังงานของคนที่มีความปราดเปรื่องมากๆนะคะเป็นคนที่เข้าสังคมง่ายเป็นที่รู้จักของบุคคลนะเป็นบุคคลที่ผู้คนแล้วก็สังคมของคุณรู้จักพูดถึงนะคะเป็นคนที่มีสังคมกว้างมีคนรู้จักเยอะแล้วก็เป็นคนที่ปรับตัวเก่งมากๆทำอะไรทำไวค่ะมีความว่องคล่องตัวว่องไวปราดเปรื่อง นะทำอะไรก็ดูเหมือนคล่องไปหมดเลยนะคะธุรกิจการงานราบรื่นนะคะธุรกิจการงานราบรื่นการงานของคุณในช่วงนี้เวลานี้นะไม่มีอะไรที่มันติดขัดแถมนะคะยังประสบผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะ นะพลังงานของสีเขียว สวยงามมากๆช่วงนี้อาจจะชอบใส่สีเขียวสีเหลืองนะ ในเรื่องของการเสริมบารมีก็ได้นะ พลังงานไพ่ใบต่อไปยังเป็นพลังงานของสีเขียวนะคะเป็นพลังงานของจักระที่6ที่เปิดด้วยนะ นะโอ้ขอโทษค่ะจักระที่5จักระแห่งคำพูดแห่งการสื่อสารนะคะ การสื่อสารการพูดการเจรจานะคะคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดวันพุธได้นะการสื่อสารการพูดการเจรจานะคะการค้าขายเกี่ยวกับเรื่องชาวปัญญานะคะ จะดีมากๆเป็นคนที่ทันคนนะพูดจาเร็วแล้วทันคนนะเข้าใจคนด้วยแล้วทุกครั้งที่คุณพูดนะพูดจาอะไรออกมาจะมีผู้คนแบบสนใจฟังนะคะช่วงนี้การเจรจาดีวาจาดีนะคะ การสื่อสารการค้าขายดีมากๆ ติดต่อค้าขายนะถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้า เงินเข้าค่ะ เงินเข้าจากวาจาการพูดพูดดีนะคะคนติดในเรื่องของอะไรติดใจคำพูดของคุณติดใจในบริการของคุณคำพูดเป็นมีเสน่ห์นะคะแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับการพูดการสื่อสารดี อาจจะเป็นนักข่าวนะคะอาจจะเป็นคนที่ทำ creator อย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับ งานเกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับการให้กำลังใจอย่างนี้ก็ดี เป็นคนที่มีเชาวน์ปัญญาดีฉลาดนะคะจะเป็นคนที่แสดงออกถึงความฉลาดในเรื่องของคำพูดมากๆด้วยนะแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆนะคะจิตใจดีเป็นพลังงานของ heart จักระที่เปิดด้วยพลังงานที่4กับพลังงานนะคะที่6มักทำงานร่วมกันเนาะถ้าคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะจิตใจบริสุทธิ์ นะคำพูดคำจาที่คุณแสดงออกมามันบ่งบอกถึงเป็นคนที่พูดจาอะไรแล้วมันรู้สึกถึงความจริงใจมันรู้สึกถึงความน่าเชื่อถือทำให้ผู้คนมีความเชื่อมั่นในคำพูดของคุณนะคะแม่หมอถึงบอกว่าการเจรจาการพูดการสื่อสารของคุณณตอนนี้เวลานี้นะคะเป็นอะไรที่แบบว่า มันจะสร้างความนะสำเร็จที่รวดเร็วให้กับชีวิตของคุณมากๆนะคะ เกาคุณสามารถนะคะที่จะทำความสะอาดจักระแห่งคำพูดนะคะให้คุณเป็นคนที่มีคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางวาจานะคะด้วยการสวดมนต์อยู่อย่างเสมอนะคะและก็เสริมบารมีบุญคุณด้วยนะคะการที่คุณ ทำสมาธิร่วมด้วยก็จะดีมากๆการสวดมนต์จะทำให้คำพูดของคุณเป็นคนที่มีคำพูดที่มีเสน่ห์และเป็นคนที่นะคะมีคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆคำพูดช่วงนี้สำคัญจะนำพาชีวิตของคุณให้สู่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะมูระค่ะจะเป็นคนที่ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ชิ้นโตอย่างที่แม่หมออ่านไพ่ของสิทธิมหาโชคให้คุณก่อนหน้านี้นะเป็นพลังงานของคนที่จะได้ที่ดินนะคะได้ ลงหลักปักฐานได้อสังหาริมทรัพย์ที่คุณเล็งเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินคอนโดนะคะอพาร์ตเมนต์อาจารย์นะคะได้เป็นเจ้าของโรงแรมได้เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะคะเจ้าของรีสอร์ททำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับ การ ธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ก็ได้นะเจริญรุ่งเรืองมากๆนะคะ เป็นคนที่อาจจะได้กลับไปนะคะ อยู่ที่ภูมิลำเนาของตนนะคะได้สร้างความเจริญให้กับนะคะถิ่นฐานบ้านเกิดอย่างนี้ก็ได้นะคะทรัพย์สินชิ้นใหญ่ชิ้นโตอสังหาริมทรัพย์ชิ้นใหญ่ชิ้นโตนะคะบ้านช่องนะคะธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้โดดเด่นมากๆนะสำหรับคนที่ทำธุรกิจในด้านนี้อยู่นะดวงเปิดมากๆและนะบวกกับถึงแม้ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะอยู่ในตำแหน่งที่สูงเป็นเจ้าของเป็น CEO แต่คุณก็เป็นกันเองกับลูกค้ามากๆนะคะ take care บริการดี service ดีนะคะ สิ่งนี้เนี่ยนะที่แม่หมอบอกว่า นะคะพลังงานของคนที่มีทรัพย์มากรวยมากนะคะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีผู้คนนับหน้าถือตา แต่ก็ไม่หลงกับเกียรติยศชื่อเสียงนะคะเป็นคนที่เข้ากับผู้คนเข้าถึงผู้คนได้ง่ายทำให้คนเข้ามาสนับสนุนนะคะเกี่ยวกับธุรกิจการงานของคุณก็ได้สำหรับคนที่กำลังจะได้ทรัพย์สินนะคะบ้านรถชิ้นใหญ่ชิ้นโตได้เป็นคนที่ตั้งหลักปักฐานมีความมั่นคงในชีวิตสำหรับคนโสดคุณจะเจอเนื้อคู่เจอคู่ที่ดีนะคะที่จะลงหลักปักฐานด้วยกันสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะธุรกิจการงานที่คุณทำร่วมกันจะมีความมั่นคงนะคะเป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงนะเป็นธุรกิจกงสีเป็นธุรกิจครอบครัวแบบนี้ก็ได้และจะเป็นธุรกิจที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะ สร้างในเรื่องของการเงินให้กับคุณด้วยนะเป็นธุรกิจที่ใครๆก็ต้องพูดถึงและรู้จักอย่างแน่นอนนะคะพลังงานของคนที่โด่งดังนะบุญกุศลหนุนนำนะให้คุณมาเจอคลิปนี้เพราะคุณเป็นคนที่บุญถึงดวงถึงดวงดีนะพลังงานบุญเยอะบารมีเยอะจริงๆนะดูไพ่ใบต่อไปของคุณกัน เป็นพลังงานของพันธุค่ะวงตระกูลครอบครัวนะคะ คุณจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตามีครอบครัวที่มีความสุขมากๆนะคะไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ค่ะเปรียบได้กับไพ่10ถ้วยได้นะถ้าเป็นไพ่ของนะคะทาโร่เนาะจะเป็นคนที่มีความสุขนะคะครอบครัวดีเป็นที่นะคะกล่าวถึงนะมีหลักฐานนะคะมั่นคงมีที่ดินมีอสังหานะมีการงานการเงินที่มั่นคงมากๆสามารถนะคะทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุขมากๆช่วงนี้เวลานี้นะคะอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่า คุณอะนะคะมีความโดดเด่นทั้งครอบครัวคุณอะไม่ว่าจะเป็นคุณเองตัวสามีคุณตัวภรรยาของคุณหรือลูกของคุณนะคะก็ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จและตัวของคุณนะคะก็ช่วงนี้การควบคุมบริวารการควบคุมบุตรหลานก็ดีมากๆนะคะอยู่ในโอวาทแล้วก็เชื่อฟังดีมากๆเลยพลังงานวันนี้ดีนะคะมีความสุขอย่างแน่นอนไพ่ใบต่อไปเป็นพลังงานของอายุนะคะสุขภาพดีค่ะสำหรับคนที่นะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยให้ออกกำลังกายนิดนึงนะร่างกายของเราถูกใช้งานนะคะมันก็เสื่อมไปตามวาระกรรมของมันนะเนาะอายุเยอะนะคะอะไรที่ไม่เคยรู้สึกเจ็บปวดก็อาจจะรู้สึกเจ็บปวดก็ได้นะคะก็อย่าลืมเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพนะคะคุณจะมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสำหรับคนที่เจ็บป่วยนะคะให้นะทำในเรื่องของการออกกำลังกายนิดนึงนะนะคะ เป็นพลังงานไพ่ไปต่อไปนะคะสหัสชนะค่ะจะเป็นคนที่มีมิตรสหายเยอะนะคะจะเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่มีผู้คนมากมายอยากติดต่ออยากสื่อสารอยากพูดคุยนะคะเป็นพลังงานของคนที่มีชื่อเสียงนะคะในสื่อ นะตอนนี้เวลานี้ทำคลิปอะไรไปโพสอะไรไปนะคะจะมีคนเข้ามาสนับสนุนเห็นไหมคะมีคนชื่นชมคุณอย่างมาก เป็นพลังงานของการที่ร่วมมือนะคะมีผู้คนมากมายอยากร่วมมือทำธุรกิจการงานกับคุณถ้าคุณหา connection นะคะหรือหาคู่ partner เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานเพิ่มเติมช่วงนี้บอกเลยว่าคุณจะได้อย่างแน่นอนนะคะเป็นการสื่อสารนะคะจะเป็นคนที่สื่อสารเข้าใจกันเป็นคนที่ศีลเสมอกันเป็นคนที่จะเข้ามานะคะทำให้ดวงชะตาของคุณนะคะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ เป็นพลังงานของคนที่เข้าสังคมเนาะ นะคะช่วงนี้สังคมต้องการตัวสังคมพูดถึงนะคะอาจจะมีคนเชิญนะคะไปนู่นไปนั่นนะนี่ไปบ่อย ไปงานบ่อยๆก็ได้นะคะเป็นที่รู้จักนะเป็นที่รู้จักเพราะสื่อของคุณนะคะคุณอาจจะทำในเรื่องของสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็นนะการท่องเที่ยวธุรกิจการงานหรือไลฟ์สไตล์ของคุณนะคะมันทำให้ผู้คนจำนวนมากนะให้ความสนใจคุณเป็นอย่างมากคุณดูโดดเด่นมากๆนะคะในสิ่งที่คุณทำคุณอาจจะนะคะใช้สื่อโซเชียลในการโปรโมทธุรกิจการงานของคุณก็ได้นะคะบ่งบอกว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะ ไปต่อไปนะคะเป็นพลังงานของฉัตรเงินฉัตรทองค่ะมีชื่อเสียงที่โด่งดัง ไพ่สวยมากๆเลยนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะเป็นได้รับเกียรติอีกแล้วอะนะได้รับเกียรติคือมันไพ่อะมันออกมานะคะยืนยันว่าคุณจะต้องได้รับสิ่งเนี้ยนะคะได้รับเกียรติได้รับการยกย่องเป็นที่เชิดชูนะคะในเรื่องของ ความเป็นคุณธุรกิจการงานของคุณนะคะแล้วก็ชื่อเสียงของคุณด้วย ถูกพูดถึงไปในทิศทางที่ดีมากๆนะมีผู้คนชื่นชมชื่นชอบนะคะช่วงนี้ดวงเปิดมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเปิดมากๆทำอะไรผู้คนก็คอยแต่นะคะจะสนับสนุนค้ำชูคุณ มีลาภยศนะคะที่ทำให้ผู้คนสรรเสริญ ช่วงนี้นะคะถ้าเป็นคนที่ทำราชการข้าราชการอยู่ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง นะถ้าคนที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจการงานของตัวเองยังโดดเด่นมากๆเลยนะคะ จะเป็นธุรกิจที่แบบโดดเด่นมากๆอ่ะ มีคู่แข่งนะแต่ไม่มีใครเอาคุณลงอ่ะเพราะมีพลังงานของปีขานเกิดขึ้นนะคะดวงแข็งดวงแรงอ่ะดวงคุณก็นะคะเหมือนพลังงานของคุณนะก็พร้อมปะทะนะนะคะถ้าใครเข้ามาไม่ดีอ่ะหรือว่าแค่เขาคิดไม่ดีกับคุณนะเขาก็กระเจิดกระเจิงไปแล้วนะคะเหมือนแพ้ภัยตัวเองอ่ะ ทำอะไรก็โด่งดังมีชื่อเสียงนะคะจะแม่หมอจะอ่านอะไรคือไพ่ใบนี้ไพ่วันนี้คือดีมากๆเลยนะคะเป็นพลังงานของมาตาเป็นพลังงานของคนตัวตนของคุณเป็นคนที่มีความอบอุ่นมากๆเลยเนาะ เป็นพลังงานของคนเป็นแม่นะจะมีคนอุปถัมภ์อยู่เสมอเพราะความใจดีเพราะความมีเมตตาจิตของคุณนี่แหละนะเป็นพลังงานของ The Empress ได้นะพลังงานไพ่ใบเนี้ยมาตาความเป็นแม่ The Empress นะคะมารดาแห่งจักรวาลอย่างเงี้ย เมื่อคุณคบใครอ่ะคุณบริสุทธิ์ใจในการคบนะไม่คิดไม่เอาเปรียบใครดูแลเอาใจใส่คนคนนั้นดีมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของคุณเพื่อนของคุณคนรักของคุณหรือว่าลูกหลานของคุณนะมีความเป็นผู้หญิงมีความเป็นนะคะเฟมินีนที่เยอะมากๆอ่อนโยนนะคะเข้าอกเข้าใจมีความอบอ้อมอารีความใจดีเป็นที่หนึ่งจริงๆนะ สิ่งนี้แหละนะคะที่ทำให้คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จะมีคนอุปถัมภ์คุณอยู่ตลอดเวลานะคะไปทางใดก็มีแต่คนช่วยเหลือเมื่อเจอปัญหานะคะเมื่อเจออุปสรรคคุณก็จะถูกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพานะคะให้คุณรอดพ้นในทุกๆครั้งนะแล้วคนก็คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ก็รักนะคะด้วยความใจดีด้วยความมีจิตเมตตาของคุณนะคะพลังงานของคุณเวลาคบใครอ่ะใส่ใจเอาใจใส่นะคะไม่คิดจะเอาเปรียบไม่คิดจะทำร้ายใครอย่างแน่นอน มีเมตตาจิตสูงมากๆเป็นผู้ที่ใจดีนะคะใจงาม แล้วก็ใจใหญ่ด้วยนะมีพลังของขาน ฉลาดปราดเปรื่องทำอะไรก็สำเร็จเร็วนะคะจะเป็นคนที่มีลาภยศมีชื่อเสียงโด่งดังได้เกียรติยศได้รับการยอมรับจากผู้คนค่ะ สิ่งนี้จะนำมานะคะซึ่งเงินทองอย่างแน่นอนนะคะการงานที่มันมีความมั่นคงนะคะจะนำมาซึ่งการเงินแม่หมอพูดเอาไว้เสมอเนาะพลังงานของนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเทสาตีค่ะนี่เห็นไหมการเจรจานะคะการเดินทางพบปะนะคะการได้เดินทางไปต่างประเทศการมีชื่อเสียงระดับโลกการได้ร่วมหุ้นลงทุนเซ็นสัญญานะคะ การติดต่อประสานงานสำเร็จค่ะจะมีคนที่นะคะได้ไปกอบโกยการเงินที่ต่างประเทศได้มีชื่อเสียงดังไกลถึงต่างแดนนะคะแล้วก็เป็นคนที่นะคะอาจจะไปทำธุรกิจร่วมหุ้นลงทุนที่ต่างประเทศก็ได้หรือมีชาวต่างชาติต่างประเทศนะคะเข้ามาสนับสนุนธุรกิจการค้าการขายของคุณให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากก็ได้ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเปรียบได้ดังไพ่ The World นะคะไพ่เทสาตีนะคะนี่คือพลังงานและบารมีบุญของคุณที่กำลังจะทำให้ดวงชะตาของคุณนะคะมีความเจริญเติบโตนะคะอย่างรวดเร็วถ้าคุณชอบพลังงานดีๆนี้ขอให้คุณน้อมรับเอาไว้นะคะแล้วก็อย่าลืมจ่ายค่าครูแม่หมอด้วยการกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ดีๆแบ่งปันซึ่งกันและกันแล้วคุณจะได้รับพลังงานของผู้นะคะมีบุญสูงบารมีสูงนะคะรับไปได้เลยพลังงานของราชาโชคนะคะ พลังงานสวยงามมากๆนะ